มาแล้วมาแล้ว
Your duty is not over.
30 seconds left. Last player standing.
ว่าแล้วไอ้สัตว์ที่คนส่งมึงนะเนี่ย
และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค
Gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Spike planted.
Joke's over! You're dead!
เอาวะ1-1วะเอาวะอันตีวะมาเว้ยมาเว้ยสวยสวยถือว่าตื่นเต้นเร้าใจ พอสมควรเลยทีเดียว
พี่จะใช้ปืนเล็กอะปืนพันกว่าบาทอะ1,600
ตรงกลางว่ะ มันไม่ค่อยรีบเข้าอันนี้มันล่อ ผมว่า C ผมว่ามันล่อ C ว่ะ มันเข้าตรงกลางชัวร์ดูแล้ว ชีพหาย
หน้าต่างสองตัวตายบนเลย
อยู่ตรงพี่เนี่ย
ตรงพี่ อ๋อ กลางอะนะ
ไม่ใช่ภาษาอีสานตรงพี่ตรงพี่
ตรงพี่
ลงรถลงรถมันเดินอยู่นั่น
โอเค พี่จะไป peek ดิ
You will not kill my allies.
30 seconds left.
นี่มันจะบุก5คนเลยว่ะ
Last player standing.
ที่อะไรเนี่ย
โอ้โหพี่โดนได้ไงอะ
เออ
เออพี่นั่งเฝ้ามันไม่ใช่เหรอ
พี่นั่งเฝ้ามันพี่เดิน
มันมาทาง
อ๋อมันมาทาง
My eyes are better than yours.
What the-
They found my wire.
เอาเหี้ยโนเอ
There.
จะเข้าไปพี่ระเบิด
Cage triggered.
มันเข้าช่องนั้นละมันเข้าช่องนั้นละชัวร์เจอชัวร์เจอชัวร์ผมเจอชัวร์หัวโบ๊ะมามึงมาไม่มาวะ
มันวางเอแล้ว
ไปเอครับ
Spike planted.
Enemy spotted.
Multiple enemies ahead. One enemy remaining.
มาก
กู้เลยครับ
โอ้ย
สวยครับ
โอ้ไม่ใช่นี่หว่า
กู้เลยครับยาวๆครับ
Blasphemous.
Nice
จอดระวังจอดระวัง
Careful now.
เฮ้ยมีคนลงรถ เหี้ย
สี่
สามสี่ห้า
สี่ว่ะ ลงรถระวัง
One enemy remaining.
สวย เหลือทางลองยิง snipe นะมันเป็น snipe นะ
ตอนไหนก็ชอบเลยเนี่ย
ระเบิดมัน drop
Where is everyone hiding?
ดูดิ เฮ้ย
โอ้พี่บอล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 
โอ้โหไม่ตายกระโดดเลยเหรอเดี๋ยวมา
พี่บอลทำอะไรวะ
เก็บแตก
What do they think this is? Joke's over! You're dead!
เฮ้ยลงรถ
Caught one.
โอ้โหแม่งโคตรแม่นเลย
สรุปลงรถใช่ไหมพี่
ห้องแคบ
Spike planted.
ไม่ตายสิ
Last player standing.
I will quench your eternal flames, Phoenix.
ตายสิ
เฮ้ยห้องเล็กห้องเล็กเยอะอุ้ยเหี้ย
เอเลยเหรอ
A A A A
โอเค
A สามตัวระวังนะพี่บอลแก้คนนึง
ผมเองผมเอง
The hunt begins. One enemy remaining.
เอเว่นบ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 น
Spike defused.
เฮ้ย มันทบอะไร
มีพี่เอมี
รับมัน
One enemy remaining.
โอ้โหสะบัดเข้าหัวครับ
Flawless.
น้อง
พวกเราถนัดรับแบบพวกเรา
Yes, this should do.
ๆ นิดนึง
Oh, this is a nice spot. This goes here.
คิวเราหลัง
ให้เอาลงรถลงรถมี
โอเค
Enemy spotted.
เอาไอ้เหี้ยนายจอน เอาไป1 2 3พร้อมกันดิ
ซ้ายกล่อง เอาไม่มี
Last player standing.
เจ็ดโล
One enemy remaining.
เฮ้ยแป๊บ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 
อุ้ยหัวมึงอยู่ใส
ลองไป
กำลังเดินกลับ
โอ้ยกูฝั่งซ้ายแม่งขวาเสือกมีอีก
ตรงไหนพี่ตรงนั้นเหรอ
มันโดนไป130แล้วมันไม่ตาย
Get out of my way.
มันวิ่งแล้ววะ มันวิ่งห้องเล็กละ
โอ้โหกด skill
I see the spike.
อุ้ย
Last player standing.
โอ้เราแพ้ว่ะ
That goes there.
โอ้โหดินผมไม่โดนเลยวะยังไม่ทันเล็งเลย แค่ไม่กี่เกมอะพี่
แค่
5 เกม 6 เกม
เองเอาไปที่ไปได้ อุ้ยเชี่ย มีสองตัว
Cage triggered.
ไอ้เพื่อนยิงตายแล้วอ่ะ
Cage triggered. Found you.
ระเบิดอยู่ไหนอยู่กับผมนี่หว่า
ใช่
ชิบหายแล้ว
One down.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยมันโคตรโหด
เดี๋ยวผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
โอ้ทั้งคน
Planted the spike.
Last player standing.
อุ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกาแบบให้มันกู้ก่อนนะค่อยมา น่าจะช่วยเพื่อนคลอสว่ะนี่เราบุกใช่ไหม เดี๋ยวรอดูตอนเรารับดิ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
เรารับไปแล้ว
อ๋อรับไปแล้ว ชิบหายแล้ว อุ้ย เรียบร้อย ยิงไม่โดนแม่เลย ฝั่งเอประมาณ2ตัว ขวาสุดขวาสุดก็มีนะ
Here.
Last player standing. Flawless.
อุ้ย
ไอ้เหี้ยร้อย
เอาแล้ว
ไหนวะ
Multiple enemies.
ขอปืนละไอ้สัตว์
ว่าเน้นเน้น
สัตว์ทุกอย่างที่มีสัตว์ทุกอย่างที่มี
Cage triggered.
ตั้งตั้งตั้ง
Spike planted.
For you.
โอ้ไม่เจ็บ
One enemy remaining.
เหลือข้างบนเหลือข้างบน
Cage triggered.
เอ้ยเจ็บ78
ใจเย็นใจเย็น
รอ
ได้แล้วได้แล้วใจเย็นใจเย็นผมมีกล้องผมมีกล้อง
กล้องห้วยไร่
No more charges left.
หันหลังให้
สัตว์เบรกได้แล้วพี่ได้สโมกหลอกอะไรบ้างไหม
อยู่สโมกอยู่
ไม่เห็นรู้สึก
They found my wire.
เต็มหัวเลยสัตว์เต็มหัวไปเลย
Cage triggered.
บีตัวนี้โดนไป29
Cage triggered.
Last player standing.
timing ไม่ดีว่ะพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยสัตว์เลยกำลังจะไปยิงมึงโอ้โห
เล่นสไนโอ้ยเพื่อนไปแล้วว่ะ
Wow, my eyes are down.
ไปซ้ายแล้ว
โหดจังวะ
ขึ้นบนให้
โอ้โหเพื่อนโดน sniper
Cage triggered.
Last player standing.
โอ้ยเหี้ย
I have planted the spike.
นี่ตลอด
Cage triggered. Careful now. Where is everyone hiding?
มัน
Hostile removed.
โอ้
ตึงอ่ะนี่ขนาดไม่ลงแรงนะ
Good even size.
They found cage triggered.
โอ้โหแม่งเอ้ยดิ
ตีได้ตัวหนึ่งว่ะ
วัด
ตีได้ตัวหนึ่งว่ะ
Cage triggered.
Get out of my way! Enemy spotted. Imposter killed.
Plant the spike.
ไอ้สัตว์เอ้าโดน
One enemy remaining.
สวยพี่ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าใครสักคน2-1ซึงน้อง2-1ซึงน้อง
Your duty is not over.
อุ้ยสวยงามอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนอุ้ย
Do not fight.
เอ อ
ล่อว่ะ
โอ้ ตัวล่อ
นายเป็นตัวล่อว่ะ
รอมี skin ใหม่
กับถังได้ 1,900
แตก
อุ้ย บอกแล้ว skin ใหม่ไม่มีใครไปมา
skin ใหม่อะ
You will not kill my ally.
มาซีมาซีมา
Flawless.
เฮ้ยเราเบรกมันได้ว่ะ
เราเบรก
โอ้โหลั่นจัด
ไม่
เย็ดเด้อ
ปล่อยให้มันสนุกสนุกไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวจะหาว่าไม่สนุกไม่ได้อยู่ฝั่งเดียว
ใช่ใช่ใช่
รับไปการรับ
แป๊บโอ้โห แม่งมันแม่นกว่าว่ะ และจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยซ้าย
Last player standing.
เรียบร้อย อย่าบอกนะแฮตทริก
หันซ้ายแล้วอ่ะแต่มันไม่เห็น
หายแล้วครับ เออเดินหน้าลุยอะ
Headshot.
เดินหน้าลุยว่ะ
Wall raised.
กูขังตัวเองไว้เลยมาดิมึงมาดิ
ตัวเองเลย
สุดยอดว่ะ เออสุดยอด ว่ะเฮ้ย
One enemy remaining.
โอ้บ้าปะเนี่ย
อีกตัวเดียวไอ้สัส
โอ้ของจริง ต้องจด และนำไปใช้เลยว่ะเทคนิคนี้
If they try something.
เฮ้ย
ไหนก่อนสิ
ตอนจบ
ไหนก่อนต้มไม่ใจแล้วพี่เบ้า โอ้โห เข้าหัว แตกหัวแตกหัวแตกหมายถึงมัน
หัวแตกหัวแตก พี่นี่แหละ
<laughs>
Here.
มาอยู่ heaven อะ heaven ด้วยนะ
Enemy spotted.
ผมมาก
Molly. Out of charges.
สวยครับกับดักมีอยู่นะเฮ้ย
เอ้า ก็บอกแล้วว่ามันไม่น่าใจ
ไอ้เหี้ย
เหลือ heaven อะ heaven
Last player standing.
สองตัว
เข้าทีละคนน่ะ แล้วไม่วางวะ
มันจะจัดการไอ้นี่ก่อนนี่ไงล่ะ
Satchel out.
สวยอุ้ย
10 seconds left.
ขวามา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแพ้เฉย
มันนำเราแล้วอ่ะมันนำเราแล้วอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเปิดได้ว่ะเอาไม่ใช่เพื่อน
โอ้ เฮ้ยมันดันมา
ซีมาซี
อุ้ยเกือบแตก สวย
Taken down.
โอ้พี่อัจฉริยะว่ะ
บนพี่
เฮ้ยพี่โจจะตาย
อุ้ยกิโล10 บาท
Molly.
เรียบร้อยบนไฟลวกแล้ว
30 seconds left.
เอ้า ลูกปิงปองมาเนี่ย
Remaining. Last player standing.
70
10 seconds left.
แต่ละคนเลือดสวย
Satchel out. Satchel out.
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย5 วิสุดท้ายสุด
บ้าปะเนี่ยผมจะไม่รีบแล้วรอบนี้
วาง
Get out of my way.
วางเลยวางเลย ผมดูหลังให้
ลงเล็กมงเล็กมงเล็ก
ไปได้ไงวะ ห้องสมุดกำลังมา
Joke's over! You're dead!
Put down.
โอ้โหหลายทิศจัดเลย
Heaven Heaven Heaven
Where is everyone hiding?
One enemy remaining.
ลอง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 
Last player standing.
พี่ไม่ต้องพลิกพี่
ไปแล้ว มันมา
แม่งเอ้ย สองตัวว่ะ
Match point.
รอบนี้ละมึง
อันสุดท้ายมี ulti ชนะเพราะ ulti พี่นี่แหละบอกเลย
This goes here.
ไปครับ
เอาสักสองตัวพี่
เดี๋ยวพี่จะ
เขาจะไปซีกันนะพี่ พี่หลอกมันก็ได้ พี่ลองมันยิง
ปิดได้หน่อย smoke C ให้หน่อยพี่
พี่ smoke C
They found my wire.
smoke เยอะๆเลย
เดี๋ยวมันต้องวิ่งไปทางนู้น
Cage triggered.
ไอ้เหี้ย
Smoke ก็เยอะเลยพี่
อุ้ยเฮ้ยมาจะดูกล้อง ตายปะไม่ตาย มันมี skill ตัวรอดนั่นไงมันอยู่ตรงนั้น มันจะมาถึงน้ำแข็งแล้ว ขอให้ชนะเลยว่ะ สวย
ออกมาสวยพี่
ระวังระเบิด
You will not kill my ally.
พี่โจเออ เฮ้ย พี่มันกู้เออ
Attackers win.
Yes ดูเดือดปะแล้วมันกู้หน้าตาเฉยเลย เขากำลังยิงกันอยู่